ป้านข้อหนึ่งเลยลูก
Um, I was given a pay raise of uh one thousand baht by my employer.
เก่งมากค่ะ ข้อนี้แปลให้ฟังได้ไหมลูก
คือฉันฉันได้ได้รับเงินหนึ่งพันบาทจากเจ้าค่าจ้างจากเจ้านาย
อ่ะฮะ pay rise คำว่า rise เนี่ยลูกนึกนึกถึงคำว่า sunrise ถ้า sunrise คือพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้แปลว่าฉันได้ขึ้นเงินเดือน โอเคป่ะอ่า
อ๋อ
ได้ขึ้นเงินเดือนเนี่ยหนึ่งพันบาท อ่าต่อไปข้อสองค่ะ ข้าวปั้นเสียสละให้หนูแล้ว
เออ A, a football team normally has a trainer to keep the players fit.
ข้อนี้แปลว่าอะไรลูก
คือเอ่อทีมฟุตบอลมีเทรนเนอร์ที่คอยคอยแบบเอ่อ
เก่งมากใช้คำว่าคอยเนี่ยคือเห็นภาพมากๆ มันคือความหมายของคำว่า keep เลยแหละลูกใช่แล้วค่ะ คอยทำอะไรลูก
คอยแบบเอ่อ
เออโอ้โหโอเคโอเคมีการแบบไม่พูดนะแต่ว่าอย่างเงี้ยครูจอยมันทำให้แบบ
ฟิตนักฟุตบอล
player fit ก็คือทำให้ผู้เล่นเนี่ยดูเหมือนแบบว่าฟิตตลอดเวลาเนาะต่อไปข้อสามค่ะ
ค่ะ Um, a television interviewer should always give the interviewee a chance to express his or her opinions.
แปลจ้ะ
ก็คือผู้ผู้สัมภาษณ์ควรควรให้ควรให้โอกาส ควรให้โอกาสผู้ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะ
ถูกต้องแล้วไงต่อคะ
เอ่อ express
ลองลองแบบไม่ต้องแปลตรงตัวก็ได้ลูกหนูเข้าใจว่าประมาณไหนก็พอ
เอ่อให้โอกาส
ให้โอกาสผู้ถูกสัมภาษณ์ทำไมคะ opinion แปลว่าอะไรลูก
opinion แชมป์เหรอคะ
opinion แปลว่าความคิดเห็นค่ะอ่ะมันควรจะแปลว่าอะไรลูก
อ๋อให้ออกความความ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะโอเคอ่ะข้อนี้นะคะครูจอยอยากให้หนูนะลูกจดคำว่า opinion นะคะอ่ะมันมีคำที่แปลว่า opinion นะคะคือ view นะคะ viewpoint point of view
คอยรับเอง
ใช่ attitude คือ attitude อะที่เต่าชอบพูดอะ
อ๋อ ค่ะ
the face อะ <laughs> แล้วก็ opinion อ่ะอันนี้แปลว่าความคิดเห็นเนาะ